โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมวันนี้เช่นเคยครับ และในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กับ ฮีโร่ที่มีชื่อว่าคุโรซากิอิจิโกะหรือว่าลิปโป้ของเรากันนั่นเอง โอเคครับ ก่อนรับชมคลิปต่อขออธิบาย skill ของตัวลิปโป้กันก่อนสำหรับ skill passive ทุกครั้งที่โจมตีปกติหรือใช้ skill จะลด cooldown skill สองลง และทุกครั้งที่ใช้ skill โดนก็ และทุกครั้งที่ลิปโป้ใช้ skill จะได้รับ stack มา stack พวกนี้จะทำให้ลิปโป้ตีเร็วขึ้นสูงสุด สิบ stack มาต่อกันที่ skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อกดใช้ลิปโป้จะทำการโดดไป สาม ครั้ง แต่ละครั้งจะสร้าง damage ซึ่งครั้งที่ สาม ก็จะไกลขึ้น และครั้งที่ สาม จะโดดข้ามกำแพงได้ ครั้งที่สามจะทำให้ศัตรูยกลอย ด้วย มาต่อกันที่ skill ที่สองเมื่อกดใช้ลิปโป้จะปล่อยคลื่นดาบออกไปสร้างความเสียหายพร้อมกับ slow ศัตรู มาต่อกันที่ skill ultimate เมื่อกดใช้ลิปโป้จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต และการสร้างความเสียหายจาก skill จะฟื้นฟู พร้อมกับทำให้ลิปโป้ได้รับโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น และค่าต้านทานสถานะ หาก skill นี้ใช้ใส่ monster ป่า ผลจะลดลงครึ่งหนึ่ง เป้าหมายที่ไม่ใช่ฮีโร่ และ skill นี้ไม่สามารถดูดเลือดจากสิ่งปลูกสร้างได้ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคุโรสกิหรือลิปโป้ของเรานะครับ ก็สำหรับลิปโป้ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้รับการ nerf มาค่อนข้างหนักเลยเรียกได้ว่าห่างหายไปจาก meta มากนะครับ ซึ่งใน patch นี้พี่แกค่อนข้างที่จะกลับมานะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับ เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าใน patch นี้ครับวูคองหรือว่าลิงมาแรงนะครับ ซึ่งลิปโป้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในการแก้ทางวูคองนะครับ อ่าแก้ทางยังไง ในส่วนของ Assassin นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ในเรื่องของเกม MOBA นะ Assassin จะสู้ fighter ลำบากครับ ก็คือ ถ้า Assassin burst fighter ไม่ตาย fighter ก็สามารถสวนได้เพราะว่ามีทั้งความถึกและก็ ความแรงอยู่ในตัวครับ และยิ่งเป็นลิปโป้ที่มีดูดเลือดในตัวเนี่ยเรียกว่า burst มาเลือดหายแป๊บแป๊บเลือดกลับมาเต็มนะครับจังหวะนี้ครับและเลือด low มากผม skill หนึ่งไปแต่เขา flick หลบนะครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่ flick หลบเนี่ยเขาอาจจะโดนคมดาบของผมก็ได้นะ ก็จังหวะนี้ก็จะไปเอาเอพิโซดแล้วก็แล้วจะเอลิงหนึ่งทีนะครับแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีเรียกได้ว่าเจ็บนิดเดียวครับสำหรับวูคองนะ แล้วก็การกระโดดสองครั้งของลิโป้สามารถข้ามกำแพงได้เหมือนกันนะแต่ว่าจะข้ามได้แค่เฉพาะขื่อเล็กๆ ขื่อใหญ่ๆเนี่ยครั้งที่สามเท่านั้นนะจะข้ามได้นะครับ จากวันนี้ก็กด ulti ตีมังกรไปเลยนะ เรียกได้ว่าเอา damage นะครับ ulti ของลิโป้ไม่ใช่แค่เพิ่มการดูดเลือดนะ จะทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็ skill แรงขึ้นด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ลดระยะเวลา ซี ซี ทั้งหมดลงด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากลิโป้โดน ซี ซี อยู่สามารถกด ulti เพื่อ ลบล้างออกมาได้นะครับ อย่างเช่น สมมุติเราโดน stun สามวิแล้วแค่กด ulti เราก็หายเลยนะครับ เออ ครับ และจังหวะนี้ครับแรดฝั่งตรงข้ามเหมือนจะหิวมากแล้วผมก็เข้ามาเก็บงานแล้วก็กด ulti นะครับ เอา damage เฉยๆนะครับเรียกว่าไล่ตบตายไปเลยทีเดียวครับ สำหรับ ulti ลิโป้นี่คือก่อนก่อนเข้า fight นี่ให้กด ulti นะครับอย่าไปกด ulti ใกล้ตายนะ เดี๋ยวจะไม่คุ้มนะครับ เพราะถ้าเรากด ulti ใกล้ตายเนี่ยเรียกได้ว่าไม่คุ้มสุดๆนะ ถ้าเป็นช่วง late game เนี่ยเพราะ ulti ลิโป้มันเพิ่มพลังโจมตีสูงมากนะครับ แต่ดูดเลือดไม่ค่อยแรง ครับ เพราะว่า late game เนี่ยเขาก็จะมีตัดเลือดนะครับ ซึ่งจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามที่เป็นวูคองนั้นเขาหายตัวกลับไป แล้วก็โทรศัพท์ผมก็เด้งอะไรไม่รู้ขึ้นมา ขึ้นมานะครับ อ่า ก็จังหวะนี้ก็ได้บ้านมังกรมานะครับ เราก็จะฟาร์มเร็วกันหน่อยนะ ก็สำหรับเซต item ของลิโป้ครับ การออกของเนี่ย แนะนำว่าของฟาร์มอย่าเพิ่งขึ้นของใหญ่ครับ แนะนำให้ขึ้นเป็น Spear of Longinus หรือว่า หอกเขียวในการลดเกราะนั่นเองนะครับ จะทำให้เราได้รับพลังชีวิตลด cooldown แล้วก็การลดเกราะศัตรูนะ ทำให้ลิโป้สามารถที่จะใช้ skill ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ อ่าเพราะ skill ของลิโป้ค่อนข้างที่จะ cooldown นานในช่วงต้นเกมนะ ในช่วง late game นี่เรียกได้ว่าไวจัดๆนะครับ ไวแค่ไหน เดี๋ยวดู ulti ผมช่วง late game ครับเรียกได้ว่ากดกดเล่นเลยนะครับ ซึ่งจังหวะนี้เลนล่างมันมีเหลืองครับ บูคองอยู่ล่างนะ ผมก็จะเอามังกรครับ เรียกว่าไอริผมก็รอดออกมาได้นะ เกือบตายไปเลยนะครับสำหรับไอริ จังหวะนี้ก็มาเคลียร์เลนกลางครับ รู้สึกเหมือนว่าวูคองเขาจะเดินขึ้นมานะ แล้วก็ดักป่าอยู่ด้วยครับ ซึ่งในเกมตอนนั้นผมยังไม่เห็นวูคองนะ และจังหวะนี้วูคองก็ตัด creep นะครับ เพื่อไม่ให้ตีป้อมนะ และจังหวะนี้ป้อมล่างของผมก็แตกไปที่เรียบร้อยครับ ไอริไปเติมเลือดมาเนาะเรียกว่ากลับมากันไม่ทัน จังหวะนี้ก็กด ulti ฟาร์มไปเลยครับ แล้วเราตัดมาดูที่เรื่องของเลนบนลัมเบอร์ ulti วืดนะครับเรียกว่าพอเราข้ามได้ทั้ง kill mage แล้วก็ ทีมเรานี่ไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะ เออไม่ได้อะไรเลยครับ กอริโป้ครับช่วงต้นเกม ulti เนี่ยกดฟาร์มได้นะครับ เพราะว่าเราจะเพิ่ม damage นะทำให้ฟาร์มเร็วขึ้นนะ ซึ่ง cooldown ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ หลังเราได้ spear มา วันนี้ก็ได้ Spear of Longinus มาแล้วครับ ถ้ามี buff blue เนี่ย cooldown เราจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเรียกได้ว่าเร็วสุดมากๆครับ ในช่วงต้นเกม ตอนนี้ ulti ผมก็ถึงขั้นสองนะครับ เรียกได้ว่าจะเร็วแค่ไหนมาดูกัน ในช่วงนี้นะครับ เลนบนมีเหลือครับ ผมก็เข้ามาจัดการทอนไปได้หนึ่งตัวครับและจังหวะนี้กด ulti ฟาดไปหนึ่งทีมีหน้านะครับ เอามีหน้าต่อแต่ว่ามีหน้าเขา flick ออกไปครับเรียกได้ว่าซื้อ flicker เขาได้นะ ก็เกือบตายเหมือนกันนะสำหรับลัมเบอร์นะครับ ถ้าช็อตเมื่อกี้ผมมาเร็วกว่านี้นิดนึงเนี่ย น่าจะได้วูคองด้วยครับ แต่ว่าเขาหนีลึกไปมากๆนะ ก็สำหรับ item ของลิปโป้แนะนำให้เล่นเป็นแท้งแล้วก็มีลด cooldown ไปสักชิ้นสองชิ้นด้วยครับ จะทำให้ลิปโป้ infinity skill มากๆครับ ใช้ skill แบบไร้ขีดจำกัดเลยอะ skill แบบต่อเนื่องนะครับ แต่วันนี้ผมก็โดดไม่ข้ามนะครับ เพราะว่า มันจะมีบางมุมที่โดดไม่ข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเล็งครั้งที่สามดีๆครับ ถึงจะโดดข้ามนะ สองครั้งแรกก็ด้วยแต่วันนี้เอลสุเข้ามาสะกิดผมหนึ่งทีเรียกได้ว่าทำให้ผมโกรธมากๆ แล้วก็ไล่ตบเอลสุไปทีหนึ่งนะครับ flicker ออกไปก็ไม่รอดนะครับ เรียกได้ว่าได้ทั้ง flicker เสียทุกอย่างเลยครับสำหรับเอลสุ แต่เราก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเป็นไม่เป็นไรครับ ulti ผมจะมาอีกแล้วครับ เนี่ยสี่วิ ulti ก็จะมาอีกแล้ว แล้วก็กดดูดเลือดไปครับ บอกเลยนะครับว่านี่ขนาดยังไม่ถึงยังลด cooldown ไม่ถึงสี่สิบนะ ulti เนี่ยเรียกได้ว่า cooldown เร็วมากจะมาในอีกสิบเก้ากว่าวินะครับ เออแต่วันนี้ก็มาเอา buff blue นะทำให้เราได้ขีดจำกัดของการลด cooldown นะครับ ก็ยังไม่ถึงขีดจำกัดหรอกเพิ่งจะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีลด cooldown กับ Spear of Longinus นะ แต่ถ้าได้ลด cooldown อีกชิ้นหนึ่งนี่คือสูงแน่นอนครับจังหวะนี้แล้วเขาก็ยืนเอ๋อนะครับ แล้วว่ากด ulti กดแข็งเรียกได้ว่าเสียหมดอีกแล้วครับเรียกได้ว่าคุ้มตลอดเลยและจังหวะนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับ ว่าเอลสุฝั่งตรงข้ามเพิ่งจะเดินผ่านไปเมื่อกี้ เรียกได้ว่าในเกมเนี่ยผมไม่รู้ตัวเลยครับว่ามันเดินผ่านไป เพราะเอลสุเนี่ยมันพรางตัวเนียนมากครับในส่วนของ passive จังหวะนี้เอลสุเนี่ยเลือกที่จะไม่กันป้อมนะแล้วก็ ulti นี้ออกไปครับเรียกว่ารักตัวเองมากกว่าป้อมนะ จังหวะนี้ก็เดินผ่านมีหน้าไปหนึ่งทีครับ กด ulti ไล่สู้เลยครับ เรียกว่าเลือดกลับมาเต็มนะ เรียกว่าซื้อล้างของเขาไปได้ด้วยนะครับสำหรับมีหน้านะจังหวะ ใน fight ต่อไปเขาก็ไม่มีล้างนะครับ และโทรศัพท์ผมก็ขึ้นนี่มาอีกแล้ว เออไม่รู้มันจะขึ้นทำไมเยอะ จังหวะนี้วูคองฝั่งตรงข้ามก็เนียนเอามังกรอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามนี่มันเนียนเก่งจริงๆนะ เออ เอลสูก็เนียนเดินผ่านไปวูคองมันก็เนียนเอามังกรเฉยเลย ตอนนี้จังหวะนี้ลด cooldown ของผมก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในเกมนะเท่าที่ผมนับได้นะครับ ก็จะมีถุงมือสีฟ้าครับที่ทำให้เราลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ Spear of Longinus อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รวมกันก็เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจังหวะนี้วูคองก็ดักป่าโจ๊กเกอร์เดินผ่านไปแล้วก็โดนจ้าเอตายห่าไปเลยทีเดียวครับ นี่ครับวูคองค่อนข้างโกงมากๆครับ มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ดักเก่งนะ และ support นะครับไม่ค่อยออกเปิดเปิด map กันด้วยครับ เพราะว่า support ฝั่งตรงข้ามจะเป็นตัว ซี ซี หนักๆทำให้เราต้อง เลือกที่จะออกล้างสถานะแทนนะครับอ่าซึ่งจังหวะนี้นะครับ ลัมเบอร์เกือบตายครับโดนวูคองทุบเลยวันนี้ก็มาทุบอีกหนึ่งทีเรียกได้ว่าลงไปคุยลากมะม่วงเรียบร้อยครับแต่วันนี้ก็ไล่ตบแถวหลังนะครับพรฝั่งตรงข้ามฟิกโยกไปแต่ก็โดน ยู เอ ผมเก็บงานแต่วันนี้วูคอง burst ผมไม่ตายแล้วไงครับตายเองเออ นะครับ ก็นี่ครับถ้ากด Assassin มาเจอ fighter มันก็จะลำบากนะครับ burst fighter ไม่เข้าจังหวะนี้เอลสุยังไงครับ ulti ผมเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้ ulti ผมก็มากลับมาอีกแล้วครับเรียกว่า ulti เนี่ยมาบ่อยมากๆครับแต่วันนี้เอลสุ flick ไปคิดว่าจะรอดแล้วไม่รอดนะครับ เออพูดถึงไหนแล้วนะ ใช่ครับอย่างที่บอกครับ support เนี่ย เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัว ซี ซี หนักๆนะใน meta นี้แบบว่าลัมเบอร์เทน ตัวพวกนี้นะครับทำให้ roam ต้องออกล้างสถานะมามาล้างให้เพื่อนครับเลยไม่ได้ออกเปิดตานะครับ เลยทำให้วูคองค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆครับ เออและเป็นตัวที่ burst แรงที่สุดแตกต่างจากตัวหายตัวตัวอื่นนะอย่างเช่น คิวเลนนะครับอ่า แบ็กแมนนี่ที่เป็นตัวหายตัวเหมือนกันและเป็น assassin สาย burst damage เหมือนกันเนี่ยวูคองค่อนข้างที่จะ burst damage ได้แรงกว่าสามตัวนั้นนะและสามารถเข้าออกออกง่ายด้วยในจังหวะนี้ผมโดนทุก skill ใส่สารพัดแล้วก็สามารถรอดออกมาได้ด้วยการกด ulti ในการล้าง ซี ซี นะ และจังหวะล้างเนี่ยผม skill ไปมั่วๆดูโดนคนแล้วก็ดูดเลือดสวนออกมาได้ด้วยนะครับ อ่า จังหวะนี้ก็มาดูดเลือดกันต่อนะครับดูดเลือดจาก creep นะ จังหวะนี้แรดฝั่งตรงข้ามเดินผ่านแล้วก็พยายามที่จะ burst damage ใส่ผมแต่ว่าไม่ตายครับผมกด ulti ดูดเลือดสวนแบบนี้ครับถ้าเจอ assassin มาถ้าจะเอา assassin มาแก้ทาง fighter นี่ค่อนข้างยากครับซึ่งแรดฝั่งตรงข้ามก็เป็น mage assassin นะสามารถ burst damage ชุดเดียวตัวบางๆก็ตายได้เหมือนกันนะครับและก็มา burst ใส่ลิปโป้ที่เป็น fighter นะครับถ้า burst ไม่ตายมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับซึ่งในในเกมนี้ผมไม่ได้ให้ทุกคนได้ดูช็อตที่ลิง burst ผมไม่ตายแล้วก็ผม ulti สวนครับซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับในเกมนี้เพราะว่าลิงแทบจะไม่ได้ยุ่งกับผมเลยครับแต่ถ้าเห็นแรด burst damage ใส่ผมเมื่อกี้และผมดูดเลือดสวนก็น่าจะรู้เลยครับว่าถ้าวูคองมา burst ใส่ผมมันก็จะโดนสตาร์คำเดียวกับแรดเมื่อกี้ครับเรียกได้ว่าจะ burst ลิปโป้ตายเนี่ยต้องต้องเข้าออกนะครับให้ ulti ลิปโป้หมดก่อนนะแล้วค่อยมา burst มันใหม่ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แอบจะเก่งใน meta นี้หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ชนะ assassin ได้เกือบทุกตัวในเกมนะครับโดน burst ไม่ตายแถม ulti มีดูดเลือดสวนด้วยนะครับและ assassin ส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกดูดเลือดกันนะเขาจะออกเป็น damage ดูดเลือดอะไรล่ะตัดเลือดเออ ในจังหวะนี้ ulti ผมเพิ่งใช้ไปแล้วก็กลับมาอีกแล้วครับเรียกได้ว่า ulti cooldown เร็วมากๆตอนนี้ลูก cooldown ก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรียบร้อยครับ ulti ผมเนี่ยอยู่ที่สิบแปดวิครับ วันนี้ก็กด ulti ดูดเลือดกับมังกรไปนะ เนี่ย ulti หมดเนี่ยทุกคน ผมเพิ่ง ulti ไปเมื่อกี้ครับ ulti ก็จะมาอีกแหละในห้าวิอ่า เรียกว่า skill รัวมากๆครับสำหรับลิปโป้ในช่วง late game แต่ลิปโป้เนี่ย ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับมันเป็นตัวต้นเกม ทำว่าทำไมถึงเป็นตัวต้นเกมเพราะว่าหนึ่งต้นเกมเขายังไม่มีของครับไม่มีของในการออกในส่วนของ item อย่างตัดเลือดเลยทำให้ลิปโป้สามารถที่จะดูดเลือดได้แบบเต็มเน็ตเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเรียกว่าไม่สามารถโดนหักลบได้ครับแล้วก็ถ้าหากไม่มีตัดเลือดในการสู้กับลิปโป้เนี่ย ลิปโป้แทบจะ อึดมากๆครับเออ และพอช่วง late game เขาก็เริ่มมีตัดเลือดกันแล้วก็เลยไม่ลิปโป้ก็เลยที่จะบางๆหน่อยนะครับเพราะลิปโป้มันอึดที่การดูดเลือด ครับ แต่ว่าการออกของเนี่ยไม่แนะนำให้ออกไปของ damage รัวนะครับแนะนำให้ออกไปของแทงนะซึ่งจังหวะนี้ลิงแม่งโคตรเนียนนะครับบอกแล้วนะครับลิง patch นี้มันค่อนข้างที่จะโกงมากๆมันล้วงง่ายครับ burst เก่งนะครับ เรียกได้ว่าลิปโป้เนี่ยแทบไม่ได้ยุ่งกับผมเลยนะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆครับช็อตที่ลิง อยากจะล้วงผมมากๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะล้วงได้แล้วโดนผม ulti สวนใส่เหมือนแรดในช็อตนั้นนะครับจากวันนี้ก็ทะลวงเข้าแถวหลังนะครับเรียกได้ว่าโจ๊กเกอร์บ้างไฟ last shot ไปหนึ่งทีครับ เออ จังหวะนี้วูคองก็ที่จะเอามังกรนะ เฮ้ยมังกรอะไรล่ะป้อมเออลิ้นพันไปหมดแล้ว แล้วก็ผมก็มาการป้อมไม่ทันนะครับและจังหวะนี้ครับดูช็อตนี้ดีๆผม ulti ผม skill หนึ่งกลับหลังเขากลัวมันจะจูไงแบบว่า skill หนึ่งเดินไปอีกทางหนึ่งแล้วก็จูไปอีกทางหนึ่งเนี่ยแบบนี้ครับผมก็เลยดักไว้ก่อนนะแต่วันนี้ทอนก็เดินเข้ามาครับแต่ว่า skill สองหลบไปนะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ skill สองเนี่ยคือตายแน่นอนครับสำหรับทอน ตอนนี้ผมก็ยังไม่หวั่นไหวครับเดินไล่ตามวูคองต่ออีกแต่ก็ตามไม่ทันครับ ซึ่งจังหวะนี้ครับโลมผมนี่โคตรมั่นใจมากๆว่าว่าเพื่อนผมจะไม่โดน ซี ซี นะเลยออกไปในส่วนของเปิด map มาแทนนะครับ แต่วันนี้ผมก็ full item มากๆครับเรียกได้ว่าอึดถึกทนสุดๆนะ อ่า และจังหวะนี้ก็ถึงช่วง สิบห้า นาทีหรือว่าช่วง late game นะครับที่ Demon God Slayer จะเกิดนะ เรียกได้ว่าแต่วันนี้โลฝั่งตรงข้ามก็เข้ามาคอสวยนะแต่ว่าสวยแค่ไหนสวยจนเพื่อนผมตายหมดแล้วจังหวะนี้ผมก็โดนไขจนตายนะครับเรียกได้ว่าลิปโป้เนี่ยคือมันก็จะมีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ลิปโป้อ่อนแอครับใน patch นี้นั่นก็คือ ไม่ว่าลิปโป้จะดูดเลือดแรงแค่ไหนเนี่ยถ้ามันเข้าไปถึงตัวดูดเลือดไม่ได้ไม่ได้ตีเนี่ย มันก็จะไม่ดูดเลือดครับลิปโป้เนี่ย คือถ้ามันจะแพ้ระยะนะครับถ้ามันเข้าไม่ถึงตัวมันก็จะดูดเลือดไม่ได้ครับนั่นเองอ่าซึ่งในช็อตเมื่อกี้นะครับผมตายเพราะว่าผม เข้าไม่ถึงตัวครับโดน carry สอง carry เขาไขจนตายครับไม่เป็นไรครับป้อมยังกันได้อยู่ครับเหลือเราเหลือ mage ที่เก่งที่สุดใน meta นี้นั่นคือ ยู เอ นะครับเรียกว่าลิงวูคองเสียก่อเกิดจะวันนี้ทอนเหมือนหิวมากๆครับ เรียกว่าเขาคิดผิดมากๆครับที่ให้ carry มาไล่ฆ่า mage นะบอกเลยครับจะไม่มีตัวยิงป้อมอีกตัวหนึ่งครับซึ่งเอลสูเนี่ยไม่ได้ยิงป้อมเก่งครับเพราะว่าเนื่องจากตีช้า แล้วก็ ดี พี เอส ไม่สูงด้วยครับ อะไรนะ ดี พี เอส ก็ตีช้าแหละแต่วันนี้ครับผมเรียกว่ากด skill หนึ่งรัวๆไล่ตามแรฝั่งตรงข้ามไปเลยนะครับ เนี่ยเทศกาลชนแล้วก็ ulti แล้วก็ไล่ต่อครับ skill หนึ่งแบบเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับแล้วจังหวะนี้แล้วก็ ulti ออกไปครับ เรียกว่าจังหวะนี้เป็นช็อตสวนครับสวนบ้านจบเลยฝั่งตรงข้ามเขาคิดผิดมากครับที่ดันป้อมแล้วก็ตายไปถึงสามตัวแล้วจังหวะนี้เอลสุเลือกที่จะการป้อมครับไม่เล่นระยะเลยครับแล้วก็ลงตายไปคุยกับลากมะม่วงครับจังหวะนี้แล้วครับจะเลือกที่จะเคลียร์ creep แต่ว่า ไม่ถึง creep นะครับเลยทำให้ตายลงไปแล้วก็ creep ก็เหลืออยู่ด้วยนะครับ เรียกว่าแรดฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระโดดเข้ามาที่จะเคลียร์ creep แต่ว่าไม่ถึงตัว creep ครับก็จบบ้านไปในที่สุดครับ ก็สำหรับดิปโป้ครับอย่างที่บอกครับ ulti โดน nerf มาทำให้ดูดเลือดจาก creep ป่าเบาลงนะแล้วก็ไม่สามารถดูดเลือดป้อมได้ครับแต่ถึงยังไงมันยังเก่งกับการสู้คนอยู่ดีครับถึงแม้การดูดเลือดจาก creep ของมันจะเบาลงก็ตามนะ ก็สำหรับดิปโป้ครับยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะถ้าเจอฝั่งตรงข้ามเป็น assassin หรือตัวล้วง เยอะๆนะครับ สามารถกดมาเคาน์เตอร์ได้ครับ เพราะว่า assassin พวกนี้จะไม่สามารถ burst damage ลิโป้ตายได้ และลิโป้ก็สามารถที่จะกด ulti สวนและก็ดูดเลือดคืนกลับมาได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางการเล่นตัวของลิโป้ใน meta นี้ ซึ่งลิโป้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะโดน nerf เนี่ยมันแทบจะเล่นได้แทบจะทุกตาครับแบบว่าคิดอะไรไม่ออกกดลิโป้มาครับ ซึ่ง patch นี้ก็โดน nerf หนักทำให้ ต้องคิดด้วยครับว่าจะเล่นในตาไหนนะครับสำหรับลิโป้ใน patch นี้ก็ ใช้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับลิโป้ครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันด้วยนะครับ และถ้าใคร อยากให้สอนเล่นตัวอะไรก็สามารถบอกกันมาได้ครับสำหรับผมก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน